ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้พี่จะมาสอนทำหน้าปก YouTube เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งขอพี่มา ก่อนอื่นเลยให้เราไปโหลดแอปพวกนี้มา อันแรก Pixel Lab อันที่2 Background อันที่3ก็คือใส่คำ ให้เราไปโหลดแอปพวกนี้มาก่อน เสร็จแล้วค่อยมาดูคลิปพี่ต่อก็ได้ ขั้นตอนแรกให้น้องๆไปหารูปภาพอะไรก็ได้มาที่เราอยากทำที่เราอยากเอาไปไว้ในหน้าปกเราเข้าไปที่แอป Background แอปนี้นะ Background กดเข้าไป เลือก Load Photo กดเข้าไปทีนึง ให้เราเลือกภาพอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราจะมาทำเป็นพื้นหลังอะ พี่จะเอาภาพไหนดีวะ เอา ภาพนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้พี่บอกผิดพี่พูดผิด กดกลับไปก่อน เลือกใหม่ อันนี้จะไม่ใช่การ อะไรนะ เลือกภาพพื้นหลังจะเป็นการลบ background คือเราจะมีภาพภาพหนึ่งใช่ปะ เนี่ยเหมือนภาพอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาพภาพหนึ่งที่ว่า เราจะเอาเป็น ตัวหลักๆของช่องเราก็คือภาพไหนก็ได้ที่เราคิดว่าจะเป็นตัวหลักในช่องเรา ก็เหมือนนั้นเนี่ยพี่เลือกเป็นภาพ creeper เนาะ ให้เรากดไปที่ ตรงนี้นะคำว่า auto เสร็จแล้วให้เราจิ้มตรงไหนก็ได้ที่เป็นสีขาวๆ เขาจะทำการลบตรงไหนก็ตามที่ว่า มันไม่ใช่ ภาพเนี่ยที่เราต้องการออก แต่ว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับทุกภาพนะบางภาพก็คือเราก็ต้อง กดตรงเนี่ย ตรงที่เป็นยางลบเพื่อลบออกเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะยากหน่อยก็ต้องค่อยๆทำแต่ว่าอันนี้คือ ภาพเนี่ยพี่ต้องการลบแค่นี้ พี่ก็ พอเราลบเสร็จแล้วใช่ปะให้เรากดตรงเนี้ย กดไปทีหนึ่ง เสร็จแล้วให้เรากด save จะอยู่ตรงนี้ กดเซฟ แค่นี้แหละ เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการมา เสร็จแล้วต่อไป คือการทำหน้าปกอะ ให้น้องๆ เข้าไปที่แอปเนี่ย แอป Pixel Lab กดเข้าไปทีนึง เสร็จแล้วพอน้องๆเข้ามาตอนแรกนะ ของทุกคนเลยจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้น้องๆเลือกมาเนี่ย ตรงไหนวะ อันที่สี่ข้างล่างสุด อันที่สี่ข้างล่างสุด กดมา แล้วให้น้องๆเลื่อนหาคำว่า Image Size คือขั้นตอนตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะ เพราะว่า หน้าปก YouTube ของเราอ่ะ เขาจะให้เรา เลือกขนาด คือมันจะมีแค่ ขนาดที่ว่าเนี่ย ให้เราเลือกก่อน พอกดมาตรงนี้ใช่ปะ เดี๋ยวพี่ย้อนกลับแป๊บนึง เผื่อน้องๆไม่ทัน น้องๆเห็นตรงนี้ไหม กดไปตรงเนี้ย ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ปึ๊บ มันจะมีอันนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกไปที่ YouTube Channel Banner อันนี้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นหน้าปก YouTube จะใช้อันอื่นไม่ได้ กดเข้าไป น้องๆจะสังเกตว่ามันจะมีขนาด 260 แล้วก็ 1140 กดตกลง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ให้น้องๆมา อันที่3อะ ข้างล่างสุดอันที่3แล้วมันจะเจอคำว่า import เห็นคำว่า import นะ กดคำว่า import เลือกรูปที่ว่าเราต้องการทำเป็นพื้นหลัง ของปกช่องเรา รูปอะไรก็ได้ รูปไหนดีวะ รูปนี้แล้วกัน เลือกเป็น 16:9 ตรงนี้นะ 16:9 แล้วกดตกลง น้องๆยังอยู่อันที่3ข้างล่างสุดอยู่ใช่ปะให้เลื่อนมา จนน้องๆเจอเนี่ย พอน้องๆเจออันนี้แล้วอ่ะ ให้เรากดเข้าไปทีนึง จะสังเกตว่ามันมีตัวเลข ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ อันข้างล่างจะมีตัวเลขอยู่2อัน ให้เราเลื่อน จนสุดอ่ะ แล้วทีเนี้ยภาพเราอ่ะมันจะเต็มจอ กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ให้น้องๆมากด ที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คือมันจะ ยังไงล่ะ มันจะมีตรงเนี้ย เห็นรูปแม่กุญแจไหม ให้เรากดรูปแม่กุญแจ เพื่อที่ว่าเราจะได้ล็อกภาพไว้ไม่ให้มันแบบขยับซ้ายขวาได้ ต่อไป ให้น้องๆล็อกเสร็จแล้วใช่ปะ ให้เรากดไปที่คำว่า import เหมือนเดิม เลือกรูปที่ว่าเราอะลบ background ออกไปแล้ว เสร็จแล้วให้เรา เลื่อนมาเหมือนเดิม ตรงที่ว่า พี่ใช้ลดขนาดภาพอะเพิ่มขนาดภาพมันก็สามารถลดขนาดภาพได้เหมือนกัน คือถามว่าเราลบเองได้ไหม เราลบเองได้ แต่ว่าถ้าลบอย่างเงี้ย ภาพมันจะมีความ smooth กว่า แบบนี้ใช่ปะ คือพยายามเอาไว้แถวกลางๆนะ ถ้าเป็น หน้าปก YouTube อะ เพราะว่า ถ้ามันอยู่ตรงกลางอะ เวลาเราดูในมือถือในโทรศัพท์อะ มันจะเห็นชัดกว่าเหมือนของพี่อะ แต่ ถามว่าถ้าดูในคอมหรือในโทรทัศน์อะ มันก็จะเห็นเป็นแบบเต็มจอเลย แต่อันนี้สำหรับคนที่อยากเห็นในมือถือนะ ให้เราเลือกไว้ช่วงกลางๆ ก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ แต่อันนี้คือพี่จะตกแต่งแค่นี้ เสร็จแล้วให้เรากดไปตรงเนี้ยเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกไว้ ขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปตรงนี้ จะเป็นการเซฟ มันจะมีให้เราเลือก2อัน อันข้างบน Save and Project ก็คือเราสามารถเอารูปเนี่ย ไปทำใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง อันล่างคือ Save and Image ก็คือ การที่เราเซฟไปแล้วก็คือมันจะไม่อยู่อีกก็คือเซฟไปเลย สำหรับอันนี้พี่จะเซฟไปเลยแล้วกัน พี่ก็จะกดไปที่ Save Image แล้วก็กดไปที่ Save to Gallery อันนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมีโฆษณา เราก็ดูโฆษณาให้จบก่อน เพราะว่าแอปพวกเนี้ยมันเป็นแอปฟรี เราต้องเข้าใจว่ามันต้องมีโฆษณาอยู่แล้ว เสร็จแล้วให้เรากดออกมา ต่อไปให้เราไปที่แอป ใส่คำ คือไอแอปเมื่อกี้ก็สามารถใส่คำพูดได้แต่ว่า มันจะยุ่งยากไปหน่อย พี่ก็เลยเลือกที่ว่าใช้แอปอันนี้ดีกว่า กดเข้าไป ให้เราเลื่อนมา หาคำว่ารูปที่เครื่อง กดเข้าไปทีนึง ก็จะเจอรูป ที่ว่าเราทำไว้เมื่อกี้ กดเครื่องหมายถูก เอ้ยอย่าเพิ่งกดเครื่องหมายถูกที่พูดผิด ถ้าเรากดเครื่องหมายถูกจะเป็นการบันทึกรูป ให้เราจิ้มหน้าจอไป2ที ให้เรากดตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ มันจะเป็นการ สามารถทำให้เราพิมพ์อะไรก็ได้ เหมือนชื่อช่องพี่เนาะ พี่ก็ตั้งชื่อช่อง NEYTH ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรากดเครื่องหมายถูก อันที่สองอ่ะคำว่าฟอนต์อ่ะ อันที่สองอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะทำให้เราเปลี่ยน ได้ว่าเราจะเอาแบบไหน เราชอบแบบไหน เราก็เลือกเอา พี่จะเอาแบบนี้ อันที่สาม จะเป็นการเปลี่ยนสี ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้สีอะไร ประมาณนี้ ถ้าอยากเพิ่มคำพูดอีกก็คือกดไปหน้าจออีก2ที กดไปที่อันแรก เราก็ อะไรนะ พิมพ์ไปว่าเราจะเอาแบบไหน กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ย ตรงนี้เราก็สามารถย่อได้เหมือนกันนะ ย่อลงใช้2นิ้วเรากด2ข้างย่อลง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกฟอนต์ตามใจชอบเรา เสร็จแล้วพี่ก็จะเลือกสี ก็จะประมาณนี้นะ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่ เฮ้ยคิดว่ามันยังไม่สวยก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ แต่อันนี้คือพี่จะเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าพี่มีอยู่แล้วที่พี่ต้องการ กดเครื่องหมายถูก กดโอเค เสร็จแล้วออกมาได้เลย ต่อไปให้เราเข้าไปที่ Google Chrome คือทุกคนก็จะมี Google Chrome อยู่แล้วแหละ ให้เราเข้าไป ที่ youtube.com นะ ย้ำว่าเป็น youtube.com เสร็จแล้วให้เรา คือ ของทุกคนอ่ะเวลาเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้นะ ให้เราเลือกไปตรงเนี้ย ไอ้ตรงจุด3จุด กดไปทีหนึ่ง เลื่อนลงมาหาคำว่า เวอร์ชันเดสก์ท็อป กดตรงเนี้ยตรง สี่เหลี่ยมว่างๆ เสร็จแล้ว YouTube เราอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย คอยดูนะ แป๊บนึงเพราะว่าเน็ตพี่ค่อนข้างช้าเพราะว่าพี่ใช้เน็ตมือถือ ปกติพี่จะใช้เป็นเน็ต Wi-Fi เนาะ แต่อันนี้พี่จะไม่ให้เสียงคลิปเข้ามานะเพราะว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ ก็ต้องรอกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าเน็ตค่อนข้างช้า เสร็จแล้วให้เราเลือกไปตรงนี้ ตรงรูปคนอะ ตรงนี้เราก็กดบล็อกไปก็ได้นะถ้า ไม่ต้องการให้เขาส่งข้อความมาหาเรา กดไปตรงรูปคน เลือกไปที่ ช่องของคุณ ตรงนี้ช่องของคุณ กดเข้าไปทีนึง ตรงนี้คือให้เรา ยังไงล่ะ อันนี้ไม่ใช่ช่องที่พี่ใช้นะอันนี้เป็นอีกอีเมลหนึ่งกดเข้าไปที่ ปรับแต่งช่อง อันนี้ของพี่ก็จะช้านิดนึงก็ต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะ ก็คือพี่อันเนี้ยเป็นคลิปสอนพี่ไม่อยากตัดเพราะว่า ถ้าพี่ตัดไป ถ้าคน เก่งๆเขาอาจจะเข้าใจว่าโอ้ทำอย่างนี้นี่เองทำอย่างนั้นนี่เองแต่ว่าสำหรับคนที่แบบบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เนาะว่า ก็อยากจะสอนเขาแบบให้ละเอียดอะ เสร็จแล้วให้เราเลือกไปตรงนี้ การแสดงแบรนด์ กดเข้าไปทีหนึ่ง โอ้ย ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่3อัน อันแรกคือ รูปช่องเราโปรไฟล์ช่องเรา อันที่2จะเป็นหน้าปก อันที่3จะเป็นคล้ายๆว่า มันจะเป็นรูปของเราให้เราแสดงว่า เราจะใช้รูปไหนให้มันขึ้นไปที่วิดีโอของเรา ที่มีคนดู ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ให้เราเลือกไปอันที่2ภาพแบนเนอร์ กดไปตรงอัปโหลด ตรงนี้ก็อนุญาตไปสำหรับคนที่ยังไม่อนุญาตนะ เปิดดูหารูปที่ว่าเราทำไว้เมื่อกี้ เห็นปะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ให้เรากดไปตรงเสร็จ พอเรากดเสร็จแล้วใช่ปะ ให้เรากดเผยแพร่ เผยแพร่การเปลี่ยนแปลงของคุณแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดไปดูที่ช่องของเรา เนี่ยเห็นไหม ก็จะได้เป็นภาพหน้าปกสำหรับ มือถือมาแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ช่องพี่นะ อันนี้จะเป็นอันนี้ที่เป็นช่องพี่เดี๋ยวพี่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้สำหรับดูว่า ประสิทธิภาพของวิดีโอเราเป็นยังไงมีผู้ติดตามกี่คนมี อะไรยังไงแล้ว ก็คือเราสามารถแก้ไขนู่นนี่นั่นได้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่พี่ลงไป ก็มีคนดูเยอะบ้างน้อยบ้างก็ แต่ก็ยังดีที่ยังมีคนดูอยู่ก็จะทำต่อไป ชื่อ Channel ก็ของพี่ก็คือ Ney Arty24 TH ก็สามารถเข้ามา ดู แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามพี่ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์ ก็เข้ามาคอมเมนต์คือตอนเนี้ยพี่มีซีรีส์ใหม่นะก็คือซีรีส์เอาชีวิตเกือบไม่รอด คือพี่จะเล่นกับแฟนพี่2คน สำหรับพี่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา คือ วิดีโออ่ะพี่บอกไม่ได้ว่าพี่จะอัพลงกี่โมง คือพี่เสร็จพี่ตัดต่อเสร็จพี่อะไรเสร็จพี่ก็เอาลงพี่ ตกแต่งภาพหน้าปกคลิปเสร็จ อย่างเงี้ยพี่ก็เอาคลิปลง ก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ คนที่ อยากรู้ว่าทำหน้าปกช่องยังไง พี่ก็ทำให้แล้วนะ ถ้าเข้ามาดูก็กดไลค์ให้พี่ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็พี่ก็ขอกล่าวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย